สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเอกแล้วนะครับ ในช่องเกษตรผสมผสานอิสานพาเฮ็ดนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิมา อัปเดทสวนให้เบิ่งอีกเนาะครับไร่นาสวนผสมหลังจากที่ได้อัปเดตผ่านมาแล้วสามเดือนที่แล้วนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งว่าสิมีหยัง เกิดขึ้นแน่ มีหยังปลูกเพิ่มแน่สิมาพาเบิ่งนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเริ่มมีต้นมะละกอนะครับ กับต้นสับปะรดแท่งขึ้นมา แต่ก่อนจะเป็นต้นพริกนะครับ อยู่แถวนี้ ต้นพริกต้นพริกขาวนะครับ ตอนตอนนี้ก็เริ่มมีต้นมะละกอต้นกล้วยนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนจะมีต้นพริกนะครับ เป็นแถวเรียงยาว เรียงยาวกันไปเลยนะครับ แถวขอบ ขอบข้างหน้านะครับ ต้นกล้วยก็สิอยู่ปกติคือเก่าครับ แต่ที่เกิดขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาคือมีมะละกอนะครับเริ่มมีมะละกอทดแทนขึ้นมานะครับ เริ่มขึ้นมาสูงกว่าต้นพริกแล้วครับ มีมะละกอเริ่มขึ้นมาแล้วครับ ต้นกล้วยก็คือเก่าครับต้นกล้วย มีต้นมะแข้งครับ ต้นมะแข้งได้ปลูกเพิ่มนะครับ อยากกินหยังก็ปลูกอันนั้นแหละครับ ต้นแค่ก็เริ่ม ตัดออกเรื่อยครับต้นแค่เพราะว่า พืชอย่างอื่นเขาเริ่มใหญ่แล้วนะครับ ตอนแรกก็ปลูกต้นแค่เป็นพืชพี่เลี้ยง ตอนนี้ต้นกล้วยต้นพริกก็ใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวสิพายางอัปเดตเบิ่งนะครับ ว่าใหญ่ขึ้นส่ำใดหลังจากที่เข้าสู่ช่วงหน้าฝนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเงาะนะครับ เตรียมปลูกนะครับ เอามาพักฝืนไว้ก่อนนะครับ ปรับสภาพก่อนนะครับ ปรับสภาพกับอากาศ โซนนี้ก็จะเป็นไม้ป่านะครับ ไม้ป่าก็จะมีปลูกเพิ่มก็จะมี ต้นยางนานะครับ นี่ครับคนปลูกต้นยางนาครับนี่ต้นไม้ก็สูงกว่าคนแล้วครับ ยืนเทียบเบิ่งแต่ก่อนก็ต้นน้อยๆต้นนี้สูงกว่าแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นยางนานะครับ ปลูกใหม่นี่นะ
ก็สูงก็เก่งละโทษนี่
หืม
ก็สูงก็เก่งเลย
อืมสูงตีต้นใหม่มันก็สูงขึ้นเรื่อยอันนี้ต้นมะฮอกกานีนะครับ
อันนี้ตรงนี้
คันแท่หน้านี่ก็จะเป็น เฮ็ดเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ก็จะปลูกต้นกล้วยนะครับ ปลูกต้นกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ
ไปตรงเสียงนี่นะพ่อนี่ตรงเสียงนี่
ปลูกต้นกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงกล้วยได้กินเนี่ย
ตรงตรงนี้ก็สูงกว่าแล้วล่ะ
ต้นมะฮอกกานีนะครับนี่สูงสูงสูงสองเมตรแล้วครับสองเมตรกว่าแล้วครับ ระยะเวลาปีหนึ่งนะครับ สูงนะ อันนี้จะเป็นกล้วยไข่นะครับ ที่บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับเพราะว่าบ่ได้ ปลูกบ่ค่อยได้ให้ปุ๋ยเขานะครับ ปลูกแบบธรรมชาติ แบบปลูกกับอยู่กับต้นไม้ไปนำเลย ไปกันนำกันเลยนะครับนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพะยุงไหหลำนะครับ
คือสีแดงนี่พ่อ
ก็จะมี นี่ก็เป็นต้นยางนาที่ปลูกใหม่นะครับ
พ่อ พ่อนี่มัน ใบคือสีแดง
เออใบมันเริ่มแก่แล้วอันนี้จะมีตะไคร่นะครับ ปลูกตะไคร่เพื่อได้กินนะครับนี่ก็เป็นบักพริก
ตะไคร้
แซมมานำครับบักพริกก็เริ่มห่างแล้วล่ะครับเพราะว่าต้นไม้เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยบักพริกก็เริ่ม ห่าง อันนี้ก็จะเป็นต้นยางนาของปีที่แล้วนะครับต้นยางนา ถึงผมได้เอาเชื้อเห็ดมา หดให้เพิ่นแล้วล่ะครับ อีกสี่ห้าปีหรือสองสามปีข้างหน้าอาจจะเกิดเห็ดก็ได้ครับลองลองเบิ่งทดลองเบิ่งนะครับ เห็ดละโงกนะครับ นี่ก็ฮอกกานีนะครับ สิเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับโซนนี้ฮอกกานีนี่ใหญ่เร็วครับภายในปีหนึ่งสูงถ่วมหัวเลยครับ นี่ต้นยางนาต้นประดูนะครับหลายๆต้น โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนต้นไม้ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง โซนบ่อปลานะครับ
ไหนป้าไปบันทึกรอป้าล่ะ
นี่จะมีต้นสักนำนะครับหลายอย่างครับ ที่ปลูกร่วมกันไว้ ใส่แผงโซลาร์เซลล์นะครับในการ ให้น้ำต้นไม้นะครับให้น้ำต้นกล้วยต้นไม้ แผงโซลาร์เซลล์ กับไดโวตัวหนึ่งนะครับก็สามารถ ใส่งบบ่เกินห้าพันนะครับสามารถหดต้นไม้ได้นะครับ อันนี้พุทรานมสดนะครับบ่ทันออกหน่วยอยู่ อันนี้เป็นตะลิงปิ้งนะครับเนี่ยใหญ่แล้วครับสีสูงถ่วมหัวแล้วครับ
เดี๋ยวจะเล่นปิ้งนี่บ่
เออ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงบานนะครับมะม่วงบานนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะเอามะม่วง มะม่วงสามฤดูเอาหยอดมาเสียบใส่นะครับเขาปลูกมะม่วงบานไปก่อนให้เขาจะเลื่อนเติบโตไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยหยอดมาถาบกิ่งนะครับมาถาบใส่เลยนะครับ บ่ต้องซื้อพันธุ์แพงนะครับ บ่ต้องซื้อพันธุ์มาแพงนะครับคือปลูกมะม่วงบานก็ได้หาแต่ กิ่งเขานะครับกิ่งพันธุ์ดีๆมาถาบใส่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมโอนะครับ สมโอออกหน่วยแล้วครับนี่นะต้นน้อยๆนึง แต่ก็จะบ่ทันเอาหน่วยแล้วครับต้นมันยังหน่อยอยู่ครับเดี๋ยวมันสิตายก่อนนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนใหม่ผลนะครับ อันนี้จะเป็นมังคุดนะครับเนี่ย เหี่ยวเสาเลยครับแดดแห้งเลยครับ มีมังคุด ทุเรียนนะครับ นี่ครับทุเรียนโซนใหม่ผลนะครับ ก็จะมีป้นด้วยกล้วยนะครับเป็นพืชพี่เลี้ยงกับมะละกอนะครับ อย่างหน่อยเพื่อเราจะได้กินทุเรียนนะครับเราก็ได้กินกล้วยกันนะครับ นี่ก็ทุเรียนเฮือนครับเนี่ย
เดี๋ยวเก็บไปเก็บบุก
เพื่อเราจะได้ กล้วยก็ออกแล้วครับเนี่ย ออกเรื่อยๆครับกล้วยหอมทองครับเนี่ย อันนี้เป็นกล้วยที่ปลูกไว้เป็นกล้วยหอมทองครับกล้วย คาเวนิดนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นลองกองนะครับลองปลูกเบิ่งครับเนี่ย พอใครใหญ่ไปใหญ่มานะครับเนี่ยต้นลองกอง
เอาไป เก่งมือมือหนึ่งเอง
นี่ก็จะเป็นทุเรียนนะครับเพิ่งปลูกได้สองเดือนนะครับ ทุเรียน เริ่มแตกยอดแล้วครับ ทุเรียนนี่นะ เริ่มแตกยอด อยู่ไกลๆกันก็จะมี อันนี้นะครับ กะเพรานะครับกะเพรากับตะไคร่นะครับ อยู่ในกันเลยนี่นะ ใบกะเพรากับตะไคร้ขาวนะครับ ตะไคร่ขาวสามารถเก็บไป ขายได้นะครับ ไปขายไป ปรุงแต่งอาหารนะครับต้มไก่ต้มเป็ดต้มไก่ต้มปลานะครับใส่ตะไคร้สิ่งที่จำเป็น
กล้วยนั่ง
ใบมะกรูดจังซี่นะครับ ทั้งนี้ก็จะเป็นเงาะนะครับนี่เงาะหาเดือนนะครับปลูกในหาเดือนแล้วครับเงาะ สูงท่วมหัวแล้วครับต้นเงาะ สูงท่วมหัวแล้วครับต้นเงาะนี่ครับเบิ่งความสูง เบิ่งจากเด็กหน่อยนะครับ สูง อันนี้ก็สูงแห้งนะครับหาเดือนนะครับเงาะหาเดือน ใหญ่เร็วแห้งครับต้นเงาะนี่นะ ทั้งนี้ก็จะเป็นทุเรียนครับ ทั้งนี้ก็จะ
ระวังนี่น้ำเด้อบ่
นี่ก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับเนี่ย
อ่านี่นี่นี่บักดูนี่เร็ว
รอเขา ยังบ่ทันแก่เต็มที่อยู่นะครับ อีกประมาณ
ไอ้ ระวังนี่ก่อน
สิบยี่สิบมือก็น่าจะตัดได้แล้วครับ เนี่ยกล้วยหอมทอง
นี่ระวังน้ำเด้อ
กล้วยหอมทองปทุม
บอกนี่น้ำเด้อบ่
นี่ก็เป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนหนึ่งปี ปลูกได้หนึ่งปีแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่ม เดือนมิถุนาเนี่ยครับน่าจะปลูกเริ่มเดือนมิถุนา
ประตูแยกออกได้ยังไงมึงเนี่ย
เออ นี่ก็ปลูกไม้นะครับ
เฮ็ดจะเพิ่งออกอย่าเพิ่ง
อันนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ
เฮ็ดจะเพิ่งออก
นี่ก็ปลูกไม้ได้สี่หาเดือนนี่กันครับต้นนี้
มันยังดอก
ทั้งต้นนี้ก็จะเป็นกล้วยเครือยาวๆนี่ก็จะเป็นกล้วยหอมคาเวนิสนะครับนี่นะ กล้วยหอมคาเวนิส ปลูกอยู่ในนาเลยครับ ไร่นาสวนผสม ก็จะมีนี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับนั่นก็จะเป็นทุเรียนนะครับ เป็นกล้วยเป็นทุเรียนสลับกันไปครับ
แม่มึง พ่อมึงบอกไม่เห็นน้ำแดง
สลับปรับเปลี่ยนกันไป อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมคาเวนิสคือกันนะครับนี่นะ กล้วยหอมคาเวนิส
จับได้เลยแกง
อืม
ตรงไหนดีได้ละ แอปปี้เด้แอปปี้
โซนทั้งพุ่นก็จะเป็น โซน ต้นองุ่นนะครับ ทดลองปลูกองุ่นนะครับ
ไม่ยุ่งเลย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับต้นองุ่น ตอนนี้มีปัญหาอยู่นะครับต้นองุ่นคือใบเขาเป็นรานะครับราสนิม ก็เลยได้ เอาใบเพิ่นออกนะครับ นี่ครับหนอง บ่อนี่เป็นบ่อป่าทุกอย่างเลยนะครับ
แต่ว่ามีปู ไอ้
มีทุกป่านะครับแล้วแต่มันสิเข้ามาเลยครับ
ใช่
อันนี้ก็เป็นมะเขือพวงนะครับมะแข่งมะเขือพวงมันเฮา นี่มาทางนี้ก็มีพริกอีกครับนี่นะยังมีพริกอีกครับมาทางนี้
มันมีปูนะ
มีแต่ของกินได้เลยครับ
ยังนี่
อันนั้นดอกดาวเรืองนะครับต้นดาวเรือง นี่ครับต้นองุ่นครับนี่
ดู
ใบเพิ่นมีปัญหานะครับแมงลงแมงกิน ต้นองุ่นนะครับ
พี่บ้าบ้าได้
ต้นก็ใหญ่เลยครับองุ่น กำลังแทงหยอดออกไม้นะครับนี่ครับ
นี่ก็พักอีก
กำลังแทงหยอดออกใบไม้นะครับ
พักน้ำเด้อพ่อ
ต้นก็ใหญ่ล่ะสูงนะครับ เครือมาผีพวนเลยครับต้นองุ่น
พ่อ
<laughs> ส่วนทางนี้ก็ปลูกกล้วยกำลังปลูกกล้วยหอมทองคือกันครับทางนี้ ทางนี้มันเป็นดินคู่สาเก่านะครับมันปลูกบ่ทันได้งามกำลังปรับสภาพดินอยู่ครับโซนทางนี้ กำลังปรับสภาพดินไปเรื่อยๆอยู่ครับ นี่ครับปลูกบางต้นก็ใต้ครับเนี่ย
พวกนี้คือ
เพราะมันเป็นคู่สาเก่านะครับดินมันออกจะแน่นนะครับบ่คือดินคู่สาใหม่ ก็จะมีบักม่วงเพื่อนนะครับบักม่วงบาทเนี่ย นี่ก็เป็นกล้วยหอมเพื่อนนะครับกล้วยหอม ทองนะครับ กล้วยหอมทองอันนี้กล้วย น้ำว้านะครับเนี่ย นี่ครับกล้วยน้ำว้า ไก่จะได้ห่อข้าวต้มแล้วนะครับ ต้นม่วงซับไปน้ำครับ กล้วยหอมทองครับ ปลูกค่อนข้างสิยากนะครับเพราะว่าดินทางนี้มันแข็งนะครับมันแน่นเป็นคู่สาเก่า ปลูกหยังก็ยากอยู่ครับต้องรอปรับสภาพดินจังหน่อยครับ
ต้องมาคิดอีกแค่นี้
บางต้นก็เป็นบางต้นก็ใต้นี่ก็กล้วยหอมทองเงี้ยครับนี่
อืมใช่ปะ บอกเลยนะ
นี่ครับก็ ได้พาเบิ่งเลยนะครับสวนประมาณไร่เศษนะครับร่วม สระร่วม โขกนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วนะครับ นี่ครับก็ได้คว้างกลับบ้านนะครับเฮ็ดสวน ไร่หน้าสวนผสมก็ได้กล้วย ได้กล้วยได้ปีกล้วยเมื่อเฮือนนะครับ ก็ได้ของกลับทุกมือแล้วครับบักพริกบักควายผักติ๋วผักหยัง เก็บไปปรุงอาหารอยู่บ้านเลยนะครับถ้าปลูกไว้แบบนี้เราก็สามารถสามารถเก็บไปปรุงอาหารได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วนะครับ
ห้องนอนน้ำอยู่แถวๆนี้
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์บ่าวเอด้วยนะครับ เพื่อได้เป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปอีกนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ